สวัสดียามเช้านะครับ เวลาตอนนี้ สามโมงเช้าหน่อยๆนะครับ เข้ามาทำงานในสวนตั้งแต่เช้าๆนะครับ ก็ถึงเวลาพักแล้วแหละ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ต้อนรับฤดูหนาวนะครับ ปีนี้นะครับ หนาวนี้ถือเป็นหนาวที่สิบแล้วนะครับ ของการเริ่มต้นปลูกต้นไม้สร้างสวนป่าวนเกษตรของผมนะครับวนเกษตรตรงนี้นะครับ สร้างด้วยหลักการป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกไม้หลากหลายถึงเจ็ดระดับชั้นนะครับ และเพาะปลูก และทำการปศุสัตว์ด้วยหลักเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกไม้เชิงเดี่ยวนะครับ หนาวที่สิบนะครับ ต้นไม้อายุเก้าปีนะครับ อ่า เก้าปีหน่อยๆ พอถึงฤดูหนาวนะครับ พืชพันธุ์หลายอย่างนะครับ พืชพันธุ์หลายอย่างที่ปลูกทั้งต้นไม้หรือว่าพืชที่ปลูกร่วมกับสวนป่านะครับ บางอย่างมันก็มีการพักตัว อย่างต้นไม้เนี่ยหลายชนิดก็เริ่มผลัดใบแล้วนะครับ บางชนิดเริ่มผลัดใบ อย่างนี้นะครับ นี่ที่ปลูกไว้กลอยนะครับ เป็นพืชหัว พืชหัว เถาของเขาเกาะเกลียวต้นไม้นะครับ ก็เริ่มพักตัวแล้ว เถาของเขาจะยุบลงนะครับ เง่าของเขาก็จะอยู่ใต้ดินหัวของเขานะครับ นะครับ <coughs> อ่ะ อย่างนี้นะครับ กลอย พวกนี้ มันต่างๆนะครับ เนี่ย มันม่วงๆนะครับ ก็แบ่งขายไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าคงเก็บไว้ปลูกเองแล้วนะครับ ปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ มันพวกนี้เขาก็จะลงหัวนะครับ ถึงฤดูเห็นเป็นก้อนๆอย่างนี้ มันทั้งนั้นนะครับ หัวมัน มันพวกนี้ก็เป็นพืชเกาะเกี่ยวเหมือนกันนะครับ นี่ก็เง่ามันเหมือนกัน มันหัวช้างนะครับ เถาของเขายังไม่ตายนะครับ ก็ยัง ยังอีกสัก สักหน่อยเดี๋ยวเถาก็ยุบลง แล้วมีอะไรล่ะ เดี๋ยวดูต้นไม้บางต้นนะครับ ที่เริ่มผลัดใบแล้ว มองขึ้นไปนะครับ โกรนเลย ผลัดทั้งต้นแล้วนะครับ แต่ว่ากำลัง กำลังแตกยอดเขียวๆใหม่ๆแล้ว ผลัดเร็วกว่าเพื่อนเลยคือต้นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ โอ้ ผลัดใบร่วงเต็มคลองน้ำด้านล่างเลยนะครับ ถึงฤดูกาลนะครับ เข้าฤดูหนาวแบบนี้ อากาศเริ่มหนาว เริ่มหนาวก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เย็นๆมาแล้วก็มีฝนปลอยมารอบหนึ่ง เหมือนจะเอาหนาวมาส่งนะครับ เมื่อวานนี้ พอมาวันนี้เนี่ย โอ้โห อุณหภูมิเริ่มลดละ เขาบอกว่ามันจะอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะครับ หลากหลายอย่างนะครับ พืชที่ปลูกไว้ก็เริ่มพักตัว ที่เห็นชัดก็เนี่ย พวกกลอยใบเริ่มเหลืองแล้ว พวกอีลงอีลอกนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานเมล็ดก็คงจะแก่แล้ว หลายท่านก็ทักเข้ามาว่าแก่หรือยังเมล็ดอีลอกนะครับ พวกกระทือก็กำลังใกล้จะพักตัวแล้ว เราจะพาเดินไปดูต้นสักนะครับ พอเข้าสู่ต้นฤดูหนาวนะครับ ต้นสักก็เริ่ม ใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ผลัดใบนะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มหล่นร่วงนะครับ ใบไหนที่เหลืองก่อนแก่ก่อนนะครับ ก็จะผลัดลงมา เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณอีกสักเดือนหนึ่งนะ โกลนทั้งต้นนะครับ ต้นสักก็จะใบร่วงหมดทั้งต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ อะไรล่ะ เขาเรียกว่า ลดการคายน้ำนะครับ ลดการคายน้ำของ ต้นไม้นี่แหละ เขาก็จะผลัดใบเขาลงมานะครับ ถ้าใบเขาเยอะเกินมันไม่มีฝน ไม่มีความชื้นแล้วเนาะ มันก็ต้องผลัดใบลงมา เพื่อลดการคายน้ำของต้นต้นตัวเองนะครับ แล้วก็ใบมันที่ร่วงหล่นลงมาก็จะมาปกคลุมดินนะครับ นี่เต็ม เต็มไปหมดเลย ข้างล่างนี่จะเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้วยใบสักนะครับ มันมาปกคลุมดินอีกทีนึงเนี่ย ดินก็จะ ระเหยความชื้นขึ้นไปได้ช้านะครับ เพราะไม่โดนแดดเผานะครับ เป็นกระบวนการทางธรรมชาติของเขานะครับ ต้นสัก บรรยากาศป่าเก้าปีสิบปีก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็โล่งแล้วนะครับ ก็เริ่มหา สิ่งต่างๆนะครับ มาปลูกเสริมทีนี้ พืชต่างๆมาปลูกเสริม โซนนี้ยังไม่ได้ปลูกผักหวานนะครับ น่าจะเป็นปีหน้า ปีหน้านะครับ ฤดูฝนปีหน้าก็จะผักหวานมาเสริมตามเสริมตามโคนต้นไม้นะครับ ค่อยๆเสริมไป แต่โซนนี้มันพวกพวกกลอยปลูกไว้เยอะแล้ว พวกกลอยพวกอะไรเนี่ย นะครับ แห้งไปหมดแล้วกลอย นี่ก็ใช่นะครับ กลอย นี่ก็กลอยเป็นพืชหัวพืชเง่า หัวใต้ดินแล้วก็ลำต้นเขากรอกเกลียวไปเนาะเถาเขา อ๋อ อีกอย่างนะครับ เอกลักษณ์ของฤดูหนาวนะครับ ปลวกต่างๆนะครับ จะเริ่มมากิน ผิวไม้นะครับ เปลือกของต้นไม้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกินต้นไม้เราตายเราอันนี้นะครับ อ่าเขากินแค่ผิว อย่างต้นนี้ต้นสักนะครับเนี่ย ผิวต้นสัก ต้นยางนาเหมือนกันเขาก็ชอบนะ เขาก็จะกินเปลือกไม้อ่ายางนานะครับเนี่ย คือฤดูฝนเนี่ยเขาจะทำ รัง ทางเดินของเขาเป็นดินขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้เพราะฝนมันตกบ่อยนะครับมันก็จะสะล้างเศษดินเศษอะไรลงไปหมดนะครับ พอถึงฤดูนี้แหละเขาถึงจะขึ้น ไม่ใช่แค่ต้นสักต้นยางนานะพยอมเนี่ยก็ขึ้นนะครับเห็นไหม ครับทำเป็นทางเดินขึ้นมา <laughs> เขากินแค่ผิวมันนี่แหละ นะถือว่าเป็น ธรรมชาตินะครับ อย่างต้นไม้บางต้นมันตายไปนะครับตรงนี้ผมก็เอา ต้นไม้อื่นมาปลูกแซมนะครับปลูกแทนให้เป็นมะฮอกกานีนะครับปลูกไป แล้วก็ค่อยๆโตไป แต่รู้สึกว่านี้ต้นสักเนี่ยเขาจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะ <laughs> พวกปลวกพวกนี้นะครับ ดูหน่อย โอ้ไปพังบ้านเขานะไปอยู่ไป แต่ท่านไหนที่ปลูกต้นไม้แรกๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับหวังว่าอีกไม่นานนะครับท่านก็ งานของท่านก็จะเบาแรงลงเรื่อยๆนะครับเป็นธรรมดานะครับปลูก ปีสองสามปีแรกเราก็ควรจะได้ดูแลมันอยู่นั่นแหละนะครับ มันเนรมิตได้ <laughs> ในชั่วพริบตาไม่ได้นะครับมันก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตอนนี้มะฮอกกานีนะครับอันนี้ปลูกทีหลังชุดหลังๆก็ค่อยๆโตไป ต้นไหนโตได้ก็โตนะครับต้นไหนไม่โตก็ค่อยๆอยู่ ร่มเงาไม้ใหญ่มาปลูกทีหลังเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติไปเลยนะครับที่สวนผม มันก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่คละเคล้ากันไปนะครับต้นไหนขึ้นไปก่อนนะก็โตไป มันได้บรรยากาศเหมือนป่าดีนะครับไม่เป็นแถวไม่เป็นแนว <laughs> แต่ก็แล้วแต่ท่าน ไหนจะชอบแบบปลูกแบบไหนนะครับไม่ได้ว่ากันมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ แต่ที่สวนผมปลูก ให้ลักษณะพยายามจะทำให้มันเหมือนป่าจริงๆนะครับ บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้แหละต้นไม้ ไม่เป็นแถวเป็นแนว ใกล้กันบ้างไกลกันบ้างห่างกันบ้างนะครับปลูกมั่วๆแต่ว่าตั้งใจนะครับอย่างต้นนี้ต้นแดง อย่างต้นสักนี่ก็ห่างกันแค่สองเมตรนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเหมาะสมก่อนนะครับอีกสักไม่กี่ปีหรอก จะตัดต้นเว้นต้นนะครับ อ่ามันก็จะห่างขึ้นเป็นสี่คูณสองมันก็จะโตได้ได้อีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ให้มันสร้างแก่นไม้ด้านในให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัดไปใช้งานอยู่ เก้าปีนะครับ ก็โต โตได้ดี แต่ต้นที่แบบ อ่า มันขึ้นไปคลุมแสงได้จริงๆ รับแสงได้มันก็โต โตมากเลยนะ ถ้าต้นที่โตๆ โตได้ดี ถ้าปลูกห่างหน่อยก็โอเค แต่อย่างว่านะครับ กะว่าจะตัดสางออกไปใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ก็มันจะได้ห่างมันสี่เมตรนะครับ ทีนี้มันก็จะโตได้อีก แตกทรงพุ่มแตกใบไปได้ รับแสงได้ก็จะโตนะครับ ดูอย่างต้นนี้ ตะเคียนต้นนี้ตั้งแต่นู่นเลยนะ ปลูกตั้งแต่ยุคแรกๆเหมือนกัน ด้วยความว่าที่โดนต้นสักบดบังแสง แล้วก็มี มีมะกอกธรรมชาติเนี่ย เมล็ดมันมาเกิดเอง ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย อ้าว มันอยู่ข้างกัน ห่างกัน เมตรเดียว ไม่เป็นไร อยากอยู่ใกล้กันให้มันอยู่ไปเลย <laughs> แต่ถ้าขยับมานี่ โอ้โห สักสี่เมตร มันก็จะเป็นพยอมนะ พยอมก็ห่างกับเขาหน่อย สี่ห้าเมตร ก็โตได้ดี ได้ความสูง โอ้ นู่น สูงเข้าไปจะสิบเมตรแล้วนะครับ ไม้ ต้นนี้ต้นสาธร สาธรผมชอบเนี่ยมันจะมีลายๆ ผิวไม้เขาลายๆ มีพวกตะไคร่ มีพวกไลเคนขึ้นดี สาธรต้นนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูก ก็ปล่อยเลย ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ นี่มันก็มี <laughs> ยางนาต้นนี้ปลูกอยู่ ห่างกันกับสาธรแค่สองเมตรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจปลูกตัวนี้มันเกิดเอง เราก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย ห่างมานี่ห่างยางนามาสี่เมตร ห่างพยอมต้นนั้นมาสี่เมตร มาเป็นต้นมะค่านะครับ โอ้ ตรงดีเลย พอปลูกชิดเขาหน่อย ดูดิขึ้นไปหาแสง โอ้โห มะค่าต้นนี้สูงไป เจ็ดแปด เมตรนะครับ ความตรงนะครับ คำว่า เจ็ดแปด เมตรเนี่ยโห ถ้าอนาคตมันโตได้แบบ อีกสักร้อยปีเนาะ มะค่าต้นนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม้แผ่นมันจะได้ยาวมากเลย มันสูงไป เจ็ดแปด เมตรนู่นนะ โอ้ <laughs> อนาคตต้นนี้ต้นละแสนอยู่แล้วนะครับ อีกสักสองร้อยปี สามร้อยปีก็ได้ <laughs> ปลูกบางทีก็ไม่ได้คิดว่าจะตัดขายนะครับ แค่เก็บดอกผลนี่แหละแล้วสร้างเป็นป่านะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูป่าในต้นฤดูหนาวนะครับ ว่ามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เป็นฤดูหนาวที่สิบแล้วนะครับ ของการสร้างสวนป่าแห่งนี้นะครับ ต้นไม้อายุเก้าปีหน่อยๆนะครับ ปีพศที่สิบแล้ว ที่สร้างป่าตรงนี้มานะครับ ก็เริ่มปลูกนะครับ พยายามจะปลูกพืชต่างๆที่เสริมเข้าไปที่อยู่ร่วมสวนป่าได้นะครับ ค่อยๆแซมไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตามกำลังนะครับ ค่อยๆทำไป หลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มผลัดใบนะครับ ต้นไม้พอถึงฤดูหนาวนะครับ ก็เป็นกระบวนการทางทางธรรมชาติของเขานะครับ พืชหลายอย่างที่อยู่ด้านล่างที่ปลูกร่วมกับสวนป่ามันก็เริ่ม เริ่มพักตัวแล้วนะครับ เริ่มพักตัวพักเงาอยู่ใต้ดินแล้วนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับ